ดีค่ะวันนี้พายมี ผลิตภัณฑ์นะคะดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นความขาวนะคะสำหรับคนที่อยากขาวแบบเร่งด่วนนะคะ อยากขาวแบบขาวไวขาวจริงขาวออร่าขาววิ้งวิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นคนที่ดื้อยาก็คือเหมือนกับกินทั้งกลูต้ากินทั้งคอลลาเจนอะไรมาเยอะแยะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เห็นผลหรือเห็นผลแป๊บเดียวแล้วก็หายอะไรประมาณนี้นะ วันนี้เพชรก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆนะคะ มาแนะนำนั่นก็คือตัวนี้นะคะ เป็นกลูต้าไทโอนหลายคนคงจะรู้จักกลูต้าไทโอนกันแล้วเนาะกลูต้าไทโอนเนี่ยใครก็รู้ว่ามันเป็นตัวที่ช่วยเรื่องความขาว ไม่ว่าจะมีทั้งในรูปแบบของดูดซึมโดยการเป็นเอ่อเป็นผงชงนะคะ เป็นอัดเม็ด หรือว่าจะฉีดเข้าเส้นเลือดซึ่งแบบนั้นเนี่ยจะอันตรายนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่มาจากญี่ปุ่น เป็นสารสกัดจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ import มานะคะ มีหลักฐานยืนยันได้นะว่า ปลอดภัยก็คือมี อย. มี จี เอ็ม พี นะคะ ก็คือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตัวนี้เนี่ยก็เป็นกลูต้าแบบเม็ดนะคะ อัดเม็ดแบบนี้ อือฮึและตัวนี้นี่เขาจะผสมวิตามินซีเสร็จสรรพเลยนะคะ ก็คือเอ่อปกติเวลาเราทานกลูต้าใช่ป่ะ เราก็จะต้องผสมกับเอ่อเราก็ต้องทานคู่กับวิตามินซีอะไรอย่างนี้ แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะคะ ก็คือสามารถทานได้เลยนะ ก็คือเขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยนะคะในเรื่องของผิวขาวออร่าวิงวิงใช่ไหมเรื่องของเอ่อผิวหยาบกร้านนะคะ พวกจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ พวกความดำตรงขาหนีบตรงรักรักแร้รักกะแร้ไม่ใช่รักแร้นะคะ พวกขาหนีบเอ่อเข่าอะไรพวกนี้ก็คือจะช่วยให้ขาวขึ้นแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยเต่งตังเต่งเต่งตัง เปล่งปลั่งแล้วก็เต่งตึงขึ้นโอ๊ยลิ้นพันกันหมดแล้วนะคะ ก็คือจะเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ แล้วก็พวกเอ่อตีนกาอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะลดลงด้วย คือมากประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่เฉพาะขาวขึ้นอย่างเดียวนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะตัวนี้ โอ ซี L Gluta Thione นะคะ multi-pack หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ยืนยันได้เลยว่าปลอดภัยแล้วก็เห็นผลจริงขาวออร่าวิงวิงเอ่ออันนี้เป็นรู้จริงเรื่องผิวขาวเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เข้าไปที่ Instagram ได้นะคะ Instagram โอ ซี เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจ โอ ซี กลูต้า ดอท เซ็นเตอร์ นะคะ ทั้ง